โครงการ Tech and Thrive หัวข้อ Gen-AI Workplace เอ ไอ ตัวช่วย อัปสกิลงาน โดยศูนย์ CIC เทศบาลนครภูเก็ต การอบรมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายสุทธิพันธ์สกุลเทพ รองนายกเทศมนตรีนครภูเก็ต เป็นประธานในพิธี และนายชวนพงษ์จากสุวรรณ วิทยากรผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ให้ความรู้ในครั้งนี้ ปัจจุบันเทคโนโลยี เอ ไอ ได้รับความสนใจเป็นวงกว้าง ทั้งในภาครัฐและเอกชน ส่งผลให้ประชาชนต้องสร้างทักษะและองค์ความรู้ที่ทันยุคสมัย มีความรู้เท่าทันเทคโนโลยี เอ ไอ และบทบาทที่มีต่อการพัฒนางานในองค์กร สามารถใช้เครื่องมือ เอ ไอ เพิ่มประสิทธิผลในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับการทำงาน ให้สอดคล้องกับแนวโน้มการพัฒนาด้านดิจิทัลในยุคปัจจุบัน โครงการในครั้งนี้สำหรับภาคประชาชนทั่วไป อบรมณศูนย์ CIC เทศบาลนครภูเก็ต